สวัสดีครับ จานหาอะไรวันนี้
อ๋อวันนี้มาล่าอึ่งครับ
ลาโอ้โหได้ยินเสียงมันไหมครับ อ้าวเท่าไรอย่างนี้ โอ้
เอายังไงหมด
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้เยอะจัดครับเยอะจัดโอ้ย เยอะจัดเยอะจัด โอ้ยของแท้ครับของแท้ มาจานเร็วเร็วเร็ว
อุ้ย
เยอะมากเยอะมากโอ้
ครับโอ้โหจับเอาจับเอาครับคนถ่ายก็ถ่ายนะคนจับ
โอ้ โอ้ โอ้
จะเต็มกระสอบแล้ว
โอ้ยนี่ โอ้
อุ้ย
เยอะมากเยอะมากนี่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 
หมาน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  หมานครับหมานครับ
โอ้ย
จับให้ได้ทุกตัวนะครับ โอ้
มีหายบ้างไหมเนี่ย
ไหน
โอ้ยเยอะจริงๆครับเยอะจริงๆ
สนมเยอะ
ต้นอะไรไม่รู้ครับเนี่ย อุ้ย จุดเดียว
เกือบ2 โล
เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยครับจับจุดเดียวเมื่อกี้ โอ้ย2 กิโลกว่าครับ <laughs> โอ้ยหมานสุดๆครับผม